วิธีวิธีหยุดหมาหายใจดัง ตอนนี้แรปเปอร์หายใจดังมาก ตอนนี้ on the way ไปบางน้ำผึ้ง
Yeah.
บางน้ำผึ้งนะคะ วันนี้จะพาดัปเปอร์ไปเจอกับแฟนคลับตัวยงคนหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่าชอบดัปเปอร์มาก ติดตามอินสตาแกรมดัปเปอร์แล้วก็ถึงขั้นมีมีถึงขั้นแบบว่าวิดีโอคอลมาหาดัปเปอร์เลยอะมาคุยกับดัปเปอร์แล้วก็บอกว่าดัปเปอร์เนี่ยทำให้หัวใจเขาพองฟู เพราะว่าดัปเปอร์เนี่ย ด้วย character ของเขาเนี่ย drive good energy ให้กับคนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเขาไปเจอ แต่ว่าเราไม่ได้พาไปเจอแบบปกตินะ บอกเพื่อนว่าดัปเปอร์ไปไม่ได้ดัปเปอร์ติดงาน แล้วเดี๋ยวเรามาดู react กันว่าพอถึงแล้วเนี่ย เจอดัปเปอร์ตัวจริงแล้วจะเป็นยังไง
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอกเลยเหรอ ยังไม่ได้บอกด้วยว่าดัปเปอร์ไปไม่ได้เหรอ เอ้า
ไม่แกพิมพ์ไปแกพิมพ์ไปดีกว่าเนียนกว่า
เดี๋ยวเราจะเตรียมกันว่าดัปเปอร์ไปไม่ได้ พอถึงหน้างานปุ๊บ ถ้าเขาเจอดัปเปอร์เนี่ยเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือตาเลื่อนแล้วนะคะ เป็นอีกทางหนึ่งที่จะไป คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามาร้าน Hidden Wood นะคะ เป็นร้านคาเฟ่ปะเขาเรียกว่าคาเฟ่ปะหรือว่าร้านอาหาร
อืม
เป็นร้านคาเฟ่ที่น้องหมาเข้าได้ แล้วก็ร้านเนี่ยจะเข้าได้สองทาง ก็คือขับรถมาจอดก็ได้ หรือว่าจะมาตรงฝั่งท่าท่าเรือก็ได้ก็จะสั้นกว่านะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรอพี่คนนั้นนะคะ ที่ที่เรามาเซอร์ไพรส์เขาอะรอให้เขามาถึงท่าเรือก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไป เราเราจะเราจะเห็นเขาใช่ปะ
แล้วเราจะเดินไปเห็นนะ
แล้วเราจะเห็นเขาใช่ปะ
ถึงแม้เขาจะตัวเล็กแต่เราก็เห็น
ไปเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เขาเลยปะ
บางทีเพื่อนเขาจะไม่อยู่ในระดับสายตา เขาแค่ไม่ได้อยู่ในระดับสายตาเขาไม่ได้เตี้ยหรอก มันวุ่นวายมากแม่มาทางนี้ค่ะ ตามป้ามาค่ะ ทางเดิน
Come here.
ไปค่ะ
ไปก่อนคุณตามมา
ไป เดินไปเลยค่ะ โอ้ยมันจะสนใจทุกอย่างขนาดนี้จะถึงร้านไหม เธอจะดมดอกไม้ต้นเดิมซ้ำๆไม่ได้ มันเหมือนกัน เพื่อนมาต้อนรับเพียบ ต้อนรับหรือขับไล่ อาจจะขับไล่มากกว่า ฟังจากเสียงแล้ว
ต้องแน่ใจนะว่ามาทางนี้
ใช่ต้องไปทางนี้ แฟนขับไล่เพียบเลยค่ะ ไปแล้วจ้า ไม่ต้องไล่แล้วจ้า หมด อ๋อ ยกเว้นคนนี้ คนนี้ โอ้ยก็ไล่เหมือนกัน หรือเขาไล่เราอะ โอ้ ตายแล้วดัปเปอร์ ไหวไหมอะ เป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ ตื่นทั้งหมู่บ้าน ระวังมอไซค์นะคะ ถึงแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์ไหม แผนของนาง ฉันไม่ได้อยากโกหกเธอ
สวัสดีค่ะ
ให้ฉันใจเปล่าแบบได้อย่าพังของสิ
คือดัปเปอร์งงว่าคนนี้คือใคร
I saw you since you were a baby. Since you were a baby.
นี่นะ นี่แหละค่ะแฟนคลับตัวยงของดัปเปอร์
ร้อนไหมอะดัปเปอร์
ดัปเปอร์อยากเข้าข้างใน ดัปเปอร์ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเห็นดับเบิลตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ตั้งแต่ก่อนมีเพจนะ
จริงเหรอ
ใช่ก็ก็ได้มาตอนเด็กไปเรียนต่อพอดีวะ
ใช่
ใช่ก็เลยก็บอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่อาจจะกดร้อยก็ได้กดไลค์ก่อนร้อยคน
อ๋อ อ๋อคือทำคืออะไรเขาเปียกแล้วลูก
ไม่เป็นไร มาเพื่อเล่นกับดับเบิล
มาเพื่อเล่นกับดับเบิล
ไม่จริงเพราะว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่จริงเพราะว่า
เพราะว่าโดนหลอกว่าดับเบิลไม่มา
พอโดนหลอกว่าดับเบิลไม่มาแต่ดีใจมากเลย ก็เป็นร้านที่แบบเหมาะกับแบบช่วงสุดสัปดาห์เนาะถ้าเกิดแบบใครอยากหาที่นั่งชิลๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าสามารถขับรถมาได้หรือว่าถ้าเกิดมา บี ที เอส ก็สามารถลงที่เอ่อเอ่อ บี ที เอส อุดมสุขหรือว่า บี ที เอส บางนาแล้วก็ต่อรถมาที่ท่าตาเลื่อน
อ่า
ได้ก็ถ้าสมมติว่าสมมติใคร adventure หน่อยก็สามารถนั่งเรือแท็กซี่ซึ่งเป็นแบบเรือหางยาวเข้ามาก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเอออยากเอาจักรยานมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรือใหญ่ที่จะไปลงที่วัดบางนาเออวัดบางน้ำผึ้งนอกแล้วก็สามารถต่อมอเตอร์ไซค์มาได้ค่ะ
เห็นเห็นเขาปั่นจักรยานกันอยู่เหมือนกันข้างฝั่งตรงโน้น
ใช่เราก็ปั่นเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อาทิตย์ที่แล้วมาปั่นเสือหมอกก็มาแบบหกโมงเช้า
ร้อนไหม
ไม่ไม่ถ้าหกโมงเช้าไม่ร้อนแบบปั่นเสร็จสักประมาณเกือบเจ็ดโมงครึ่งก็คือ
อืม
ใช่ไหม
แล้วเรือนี่หมาขึ้นได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
อ๋อเอาหมาขึ้นได้ด้วย
ได้ได้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยู่จนถึงเย็นนะคะจะแนะนำให้ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเพราะว่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกแล้วก็จะเห็นแบบต้นไม้ที่สูงที่สุดในบางกระเจ้าด้วย
อ๋อ
เมื่อกี้สมอเดินไปหาแล้วแบบสมอคงคิดว่าแบบถือน้ำแข็งกับน้ำมาให้สมอแต่จริงๆแล้วก็คือว่าบอกว่าอันนี้ของแดปเปอร์ถ้าเธออยากได้ไปหยิบของเธอเอง
ไม่เธอจะบอกว่าเป็นอย่างนี้แหละเวลาเราคุยกับเพื่อนอะเราคุยกับเพื่อนใช่ไหมเวลาเพื่อนพูดอะไรเราก็เข้าใจว่าเพื่อนอะพูดกับเราแต่ว่าพอหันไปบอกปุ๊บเพื่อนก็บอกเปล่าฉันพูดกับหมา อยากได้อะไรเพิ่มอีกไหมไม่ได้ถามเราถามหมา
แต่จริงๆปกติพูดกับเล็กก็คือพูดเพราะนะแบบเธออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับเดปเปอร์ก็จะเป็นเสียงอีกเลเวลหนึ่ง
ไหนคะพูดกับแรปเปอร์เป็นเสียงไงคะ
เดปเปอร์ you are such a good
แล้วเราพูดกับสมอลเสียงไงคะ
เล็ก
<laughs> จบแล้ววันนี้ Meet and Greet มาเซอร์ไพรส์เพื่อนคนเดียวแต่ว่าได้แฟนคลับกลับไปอีกตั้งเยอะเลย แฟนคลับโผล่มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะนะคะ เหนื่อยมากร้อนนิดนึง ก็โอเคนะร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ ถ้าใครอยากมาก็ตามมาได้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Dapper นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ